สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสนทนาธรรมเงื่อนกรรมกันครับ วันนี้ครับ เราจะคุยกันเรื่องของนามบัตร 9 ช่องของอาจารย์ธวัชคณิกุลครับ ซึ่งท่านอาจารย์ธวัชคณิกุลเคยพูดถึงนามบัตร 9 ช่องเอาไว้ นามบัตร 9 ช่องเนี่ยครับเป็นเรื่องของจิตวิญญาณของเราเลยนะครับ เรารู้ว่าเรามีกายสังขาร แต่เราก็มีวิญญาณ เรื่องนามบัตร 9 ช่องเนี่ยจะบ่งบอกถึงเส้นทางวิญญาณของเราที่ต้องถูกพัฒนาและปรับปรุง ธรรมะที่เราจะคุยกันในจุดนี้นะครับเป็นธรรมะ2ภาค ก็คือภาคที่เป็นกายสังขาร คือภาคที่เราพิสูจน์ได้ด้วยเครื่องมือทางวิทยาศาสตร์ กับธรรมะที่เกี่ยวกับเรื่องของจิต เรื่องของสภาวะรู้ เรื่องว่าเป็นสิ่งที่อยู่เหนือสามัญวิสัยที่เราอาจจะมองไม่เห็น สิ่งต่างๆเนี่ยครับมันอาจจะแอบแฝงและปิดบังอำพรางชีวิตของเราอยู่ บางครั้งครับเราอาจจะเคยได้ยินเรื่องของพระพุทธศาสนา บางครั้งได้เรื่องของเทพนะครับ ศาสนาพราหมณ์จะพูดถึงเทพเต็มไปหมดครับ แม่พระอุมาองค์ศิวะเทพ พระพิฆเนศ พระนารายณ์นะครับ สารพัดองค์เทพเลยนะครับ ในส่วนของพระพุทธศาสนาก็จะมีพระพุทธเจ้านะครับ แล้วก็เน้นธรรมะของพระองค์ สิ่งเหล่านี้แตกต่างกันอย่างไรนะครับ ซึ่งเราจะต้องมาเรียนรู้กัน ถ้าเรามาพูดถึงนามบัตรทางวิญญาณของท่านอาจารย์ธวัชคณิกุลนะครับ นามบัตร 9 ช่องก็ประกอบด้วยช่องที่ 1 ก็คือมนุษย์ครับ ช่องที่ 2 ก็คือเทพ ช่องที่ 3 คือ ธรรม ช่องที่ 4 คือจิตวิทยา ช่องที่ 5 คือวิญญาณแท้ ช่องที่ 6 ก็คือสากล ช่องที่ 7 ก็คือสัมพันธ์ ช่องที่ 8 ก็คือพันธะ ช่องที่ 9 ก็คืออิสระ ทั้ง 9 ช่องครับมีความสัมพันธ์กันอย่างผูกพันกันอย่างลึกซึ้งครับ ไม่ว่าเราจะ เรียงลำดับครับ จากซ้ายไปขวา จากบนลงล่าง จากบนทะแยงไปทางซ้ายไปทางขวาย้อนกลับไปกลับมานะครับล้วนแล้วแต่มีความสัมพันธ์กันทั้งหมดทั้งสิ้น ซึ่งถ้าเราจะพูดถึงเรื่องของโลกวิญญาณ กับสิ่งที่เกิดขึ้นในโลกธรรมชาติทางจิตเนี่ยนะครับหนีไม่พ้น 9 ช่องนี้นะครับ การที่เราจะมีชีวิตอยู่ได้อย่างดีมีความสุข เราจะมีชีวิตได้อย่างเป็นปกติไม่โดนกรรมไล่ถล่มเราจนน้ำตาตกนะครับ เราก็ต้องมาเรียนรู้เรื่องของกฎแห่งกรรม เรื่องของจิต โดยเฉพาะเรื่องของนามบัตร 9 ช่องนี่ครับ เราคงต้องทำความเข้าใจกันอย่างลึกซึ้ง ถ้าเรามามองช่องแรกเนี่ยนะครับ เรื่องของมนุษย์สู่เทพเนี่ยครับ จากมนุษย์มาเป็นเทพเนี่ยนะครับ แค่เรื่องนี้ก็เรียกว่า ลึกลับซับซ้อนน่าดูแล้วครับ แล้วจากเทพเนี่ยครับพัฒนาต่อให้มาเป็นธรรมะนะครับ แล้วก็จากนั้นก็เรามาดูแถวถัดไปครับ เรามีส่วนของจิต จิตเนี่ยครับก็เป็นจิตวิทยาที่เราเรียนรู้กันเป็นสากลนะครับพัฒนาต่อให้เป็นจิตวิญญาณแท้ อันนี้จิตวิญญาณแท้ที่อยู่ในพุทธศาสนาแต่เราเข้าถึงว่าจิตวิทยาคืออะไรจิตวิญญาณแท้คืออะไรเราก็จะเข้าสู่สากล เราจะรู้ว่าสภาวะจิตที่เป็นสากลมันเป็นอย่างไรนะครับแล้วก็แถวที่3นะครับเรื่องของสัมพันธ์นะครับเรื่องของวิญญาณเนี่ยครับ นอกไม่ใช่วิญญาณเรามีคนเดียว เรามีวิญญาณคนอื่นก็มีวิญญาณบางดวงเนี่ยครับมีสัมพันธ์กับเราด้วยมีกรรมสัมพันธ์แล้ววิญญาณแต่ละดวงตอนที่ทำกรรมมาด้วยกันเนี่ยนะครับมันก็มีการจำกันได้ครับกรรมที่ทำไว้กับใครเนี่ยจำได้หมดยังมีเรื่องของพันธะ พอมีกรรมสัมพันธ์กันมันก็เป็นพันผูกผูกเป็นปมผูกเป็นเงื่อนเป็นพันธะที่เราต้องมาแก้ครับ ไม่แก้ไม่ได้ครับเพราะว่าเรามีกรรมกับเขาบางครั้งเราติดหนี้เขาเราก็ต้องชดใช้ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะทำไม่รู้ไม่ชี้เนี่ยครับเขาก็ไม่ปล่อยเราไปครับเรื่องของทางวิญญาณเนี่ยถ้าเราติดหนี้เขาเราจะไปสบายเนี่ยเขาไม่ให้ไปง่ายๆครับมันต้องผ่านเงื่อนกรรมไปก่อน เราต้องผ่านพันธะตรงนี้ไปก่อนเราจึงจะเป็นอิสระได้ในช่องสุดท้าย นี้เราคงจะมาคุยกันทีละประเด็น จากมนุษย์สู่เทพก่อนนะครับซึ่งวันนี้เราคงจะคุยเรื่องของมนุษย์สู่เทพจากเทพสู่ธรรมไปเป็นหลัก จากมนุษย์จะพัฒนาไปเป็นเทพได้อย่างไรนะครับแน่นอนครับเรารู้ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็คือ ที่เราเห็นกันอยู่นะครับ ไม่รู้จริงหรือไม่จริงบางคนก็ไม่ทราบเห็นเขาไหว้กันศาสนาพราหมณ์เนี่ยนับถือเทพมากครับ มีการวิงวอนทำพิธีกรรมบูชาต่างเพื่อจะบูชาเทพแล้วก็หวังให้เทพมาช่วยเรานะครับ แต่ในพุทธศาสนาเนี่ยนะครับเราไม่ได้หวังว่าจะให้เทพมาช่วยเรานะครับพระพุทธศาสนาเนี่ยต้องทำตัวเอง ให้ยิ่งใหญ่ ให้ตัวเองกลายเป็นเทพ แล้วจะตัวเองทิ้งเทพให้ยิ่งใหญ่จนไปสู่ธรรมะอันสูงสุดเรียกว่าโลกุตตรธรรมในพุทธศาสนา อันนี้แตกต่างจากศาสนาพราหมณ์นะครับศาสนาพราหมณ์เขาเชิดชูเรื่องของเทพเจ้าเป็นหลักทำพิธีกรรมบูชาและให้เทพมาช่วยแต่พุทธศาสนาไม่ครับ เทพเป็นเพียงทางผ่านเท่านั้นนะครับ อย่าไปยึดติดในเทพพระพุทธศาสนาให้สอนว่าการพึ่งตัวเองคือสิ่งที่ดีที่สุด สิ่งศักดิ์สิทธิ์พร้อมที่จะช่วยเรา แต่เราต้องมีจุดมุ่งหมายไม่ใช่เพียงแค่เพื่อศรัทธาแต่เราต้องมีปัญญาด้วย ปกติแล้วถ้าเรายึดมั่นแต่เทพหวังให้คนอื่นช่วยเราให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยเราจนลืมดูตัวว่าเราทำดีแค่ไหนเราเคยทำบุญเคยช่วยเหลือคนอื่นบ้างไหม เราอาจจะไม่เคยช่วยใครเลยแต่เราก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์มาช่วยเราขอให้เทพมาช่วยเราทำอย่างนั้นขอให้เราโชคดีอย่างนั้นอย่างนี้แต่เราไม่เคยช่วยใครเลย อย่างนี้มันถูกต้องไหมครับ ถ้าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านก็มองว่า จะให้ฉันช่วยเธอแล้วเธอเคยช่วยใครบ้าง ถ้าบุญเธอไม่มีแล้วจะให้ฉันช่วยเธอได้อย่างไรมันมีเริ่มมีเงื่อนละ นะครับในส่วนของพุทธศาสนา ไม่ได้บอกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่มีจริงไม่ใช่เลยนะครับถ้าเราไปดูในพุทธประวัติเนี่ยนะครับ มีเทพเต็มไปหมดเลยนะครับเดี๋ยวก็ไปสวรรค์ชั้นนั้นชั้นนี้มีพระพรหมเผยแพร่พุทธศาสนา พระพรหมก็ต้องนิมิตกายลงมา ให้ท่านเทศบัวสี่เหล่าเห็นไหมฮะแล้วถ้าดูในคัมภีร์ต่างๆเนี่ยนะครับจะมีเทพอยู่กระจัดกระจายทั่วไปในคัมภีร์ที่พระพุทธศาสนาไม่เคยปฏิเสธเทพ ไม่เคยปฏิเสธสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เพียงแต่พระพุทธศาสนาไม่ให้ยึดติดในสิ่งเหล่านี้ เพราะว่า เทพคือทางผ่านไปสู่ธรรม ชั้นสูงขึ้น เราจะไปหาธรรมชั้นสูงโดยไม่ผ่านเทพไม่ได้ครับ เพราะเทพก็คือการปฏิบัติจิตให้ละเอียด มนุษย์ จะกลายไปเป็นเทพละเอียดจนก็ไปสู่โลกุตระคือการพัฒนาจิตให้ละเอียดและมีปัญญา จากจิตมนุษย์ที่เป็นสภาวะรู้ธรรมดา รู้ ธรรมดารู้เฉยๆรู้ทางนอกเราเห็นนั่นเข้าใจเห็นนี่ช่วยเกิดรักโลภโกรธหลง มันเกิดกี่ตัวแล้วก็รู้ว่ามันรักแล้วก็โลภโกรธก็หลงแต่ชีวิตของมนุษย์นั้นมันปลิวไปตามอารมณ์ มันปลิวไปตามความรู้สึก เวลาเรามีความสุขมันก็ดีแต่พอเรามีความทุกข์เราก็ไม่อยากให้มันเกิดน้ำตาตกเสียใจ แล้วทำยังไงล่ะเราถึงจะให้มีแต่ความสุขไม่มีความทุกข์ งั้นหลักการเนี่ยนะครับถ้าเรายึดติดแต่เทพเราก็จะขอให้เทพช่วยให้เรารอดพ้นขอให้เรางั้นขอให้เราอย่างนี้ขอให้เราผ่านไปได้แต่กฎแห่งกรรมก็ยังตามราวีเราอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยครับเรื่องของการศึกษาพุทธศาสนาในเรื่องของธรรมเนี่ยครับ ธรรมะที่เราจะคุยกันตรงนี้นะครับมันเป็นธรรมะสองภาค เป็นธรรมะที่จับต้องได้ทางหลักวิทยาศาสตร์แล้วก็ธรรมะที่เรามองไม่เห็นที่เราเรียกว่าปัจจตังเวทิตโพวิญญูหิติเนี่ยฮะที่บทสวดยาวๆปัจจตัง รู้ได้เฉพาะตน รู้เฉพาะจิตของเรา เราไม่สามารถบอกให้ใครรู้ได้เพราะมันเป็นญาณะ ญาณวิถีคือรู้แต่พอเป็นปัจจตังก็คือรู้ได้เฉพาะตัว ด้วยเหตุนี้ครับเราจึงต้องหันมาศึกษาพุทธศาสนาเรามีครูบาอาจารย์ของเราอยู่แล้วพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าบอกเส้นทางในการปฏิบัติในการศึกษาเรียนรู้เรื่องของจิตวิญญาณ เรื่องบรรทัดแรกมนุษย์สู่เทพจากเทพสู่ธรรม จึงเป็นอะไรที่เราจะต้องเดินเนินไปแต่ในส่วนของการดำเนินไปในรายละเอียดอย่างไรนะครับเดี๋ยวเราจะคุยกันต่อในตอนหน้าครับสำหรับวันนี้เวลาหมดแล้วครับพบกันใหม่โอกาสหน้าครับสวัสดีครับ